เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายๆนี่แหม กล้าหาญมากกันนะครับนี่นะเข้าไปชิงทอง
แหมอะไรคะ ใครอะคะ เอาอีกแล้วเหรอ
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเอาอีกแล้วเห็นภาพใช่ไหมครับกล้องวงจรปิดจับได้นายคนนี้ชื่อว่าชินภัทรหรือนายอ้ำพยัคฆ์เวโรจน์อายุ
ทุกวันจริง ๆ
สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองครับเข้าไปที่ห้างทองเยาวราชภายในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสเนี่ยที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับทำทีไปเลือกซื้อทองปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่เผลอผู้หญิงเห็นไหมครับนี่นะนายคนนี้ก็มีการหยิบทองสองบาทสองเส้นแล้วก็วิ่งออกไปปรากฏว่าภาพที่ปรากฏนี้มีพลเมืองดีอยู่บริเวณด้านนอกครับช่วยกันล็อกคอแล้วก็จับมาได้พนักงานสาวก็ไปยืนลุ้นอยู่ตรงนั้นวีดวายอยู่นะครับนี่นะ
อ้าว เขาไปจับตัวมาได้ กรี๊ดกรี๊ดกันนะคะ
ในที่สุดแล้วก็ถูกจับได้เรียบร้อยพร้อมของกลาง สร้อยนะครับมูลค่าแสนกว่าบาทตามภาพที่ปรากฏอยู่แต่เมื่อวานนี้เองครับในที่สุดแล้วจนด้วยเกล้าด้วยหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกรรมตามสนองรวดเร็วเอาเอาเชือกไปผูกเอาเชือกไปผูกเจ้าหน้าที่บอกไม่รู้จะทำยังไงไม่มีอะไรนะครับก็มีการหย่อนเชือกให้กันดีแล้วครับไม่เอาเอาเชือกไปผูกนะเดี๋ยวเอาสร้อยพอไปผูกก็จะยุ่งนี่นะอ้าวเรียบเออเรียบร้อยนี่เป็นภาพที่อยากจะฉายท่านผู้ชมดูผมก็เลยพากไปด้วยครับ
โอ้โฮ ใครก็จะเอาสร้อยทองไปผูกเออคุณสุวิทย์ เออ
นี่นะยิ่งกว่ามันเกิดขึ้นรายวันนี่นะ
ใช่ค่ะ
ตำรวจนะครับไม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรมากแล้วครับเพราะว่าจับได้วันนี้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสียดายเสียดายน้องเอ้ย อายุ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองเรียนจบวิศวะไฟฟ้า
โอ้โฮ
มหาวิทยาลัยชื่อดังในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เสียอนาคตเพราะอะไรครับรับสารภาพแล้ววันนี้ผมติดพนันออนไลน์นี่ครับถูกส่วนมากนะครับส่วนมากถูกจับได้ก็จะบอกงี้นะครับหาเงินชักหน้าไม่ถึงหลังอ้าวทำไมล่ะเงินไปทำอะไรไปนี่เป็นหนี้บ้างไปกู้บ้างนะครับไปเล่นการพนันออนไลน์สุดท้ายนะครับไอ้สิ่งที่ว่านี่ไม่มีอะไรดีสักอย่างนะครับถ้านี่ครับนี่นะลงก็อายุขนาดนี้แล้วนี่ครับใช้เงินวันละกี่บาทนะครับก็อยู่ได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเป็นโจรหรอกอายุก็อย่างน้อยความรู้ก็ดีมากเลยทำอย่างอื่นนี่ครับดีกว่าสุดท้ายเห็นไหมครับนั่งคอตกต้องเข้าตารางต่อไป
อืม อา อืมอามันไม่รอดนะเตือนกันแล้วล่ะว่าอย่าชิงทองเห็นไหม
อืมครับ อืมครับ
อันนี้ยังไม่ได้เอาทองเอาอะไรไปทำอะไรเลย
เออครับ
โดนตำรวจจับเลย
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง